ดี Health Variety สุขภาพดีด้วยโกรทฮอร์โมน จะดีไหมถ้าเราสามารถย้อนสุขภาพไปยังวัย ยี่สิบ ได้ใน เจ็ด วัน
ดีเลยครับ ไม่มีใครอยากไม่แก่มั้ง
ก็ดีมากครับอยากกลับไปเหมือนกับตอนที่เป็นอายุน้อยๆครับ ก็ทำได้ทุกอย่างแหละครับ ที่อายุน้อยๆแต่ตอนนี้โรคชราทำอะไรไม่ได้เลยครับ
อ่าถ้าถ้ามีก็อยากจะซื้อ ซื้อกิน ขอให้ดีอะนะร่างกายเราจะได้แข็งแรง เพราะมันยังไม่ถึงอายุตาย
ด้วยรักและหวังดี จึงนำสิ่งดีมาให้ เรารักและห่วงใย มอบให้แต่สิ่งที่ดี สุขภาพคนเรา คือขุมทรัพย์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงแบ่งปันประสบการณ์จากผู้ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร จี อาร์ วี ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะ ริมแม่น้ำโขงนะคะ อยู่กับผู้ใช้ จี อาร์ วี เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีอีกครั้งนึงค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
จันไทยรุนรักค่ะ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นไม่มี
แม่มี แม่มีปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะ แปดแปดสิบห้าย่างเข้ามาเดือนเดือนกว่า
โอ้ แม่มีอายุ แปดสิบห้า ปีแล้วนะคะ แม่มีขาก่อนที่จะเริ่มทาน จี อาร์ วี กล่องเขียวๆกล่องนี้ค่ะ มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
คือว่ามันแข้งขาแข็งแรงขึ้น มีแห้งขึ้นค่ะนะ
มีแฮงขึ้นเมื่อก่อนแขนขาไม่มีแรง
ค่ะ กับมีกับน้อยไปค่ะ
มีน้อยแต่พอหลังจากทานเนี่ย
ค่ะ
มีแฮงขึ้น
ค่ะ
นะคะ คุณแม่ทานมากี่กล่องแล้วคะจำได้ไหมคะ
สี่กล่องทั้งหมด
สี่กล่องคุณแม่ทานวันละกี่เม็ดคะ
ค่ะ เท่าเม็ดแรงเม็ด
อ๋อ เช้าเม็ด แล้วก็ตอนเย็นอีกหนึ่งเม็ด
ก่อน ค่ะ
นะคะ วันละแค่สองเม็ดเอง
ค่ะ
นะคะ ตอนนี้มีแฮงขึ้นเยอะเลย
ก็มันอันไปตรวจอันอันเมื่อวันที่เจ็ดเมื่อกี้
ค่ะ
เพิ่นว่าไตคืน
อื
ไตเสื่อมนี่คือว่าเป็นน้ำความกินเพิ่นว่า
ม ค่ะ
ก็เลยก็กินผักเขียวผักอันนั้นนะ
ค่ะ
ผักผักผักซีผักกันคะน้าคะเนื้อน้ำมันกินปลาแดกตลอดแกงปลาแดกน้ำ
ค่ะ กินปลาร้าตลอด
น้ำปลาน้ำ อ่ะ
ค่ะ
แกงปลาร้าใส่อันแกง
ค่ะ
น้องสาวมันแกงสับปะรดน้ำ
ค่ะ
ผัดจางผัดเอาน้ำปลาตื้มน้ำนะ
ค่ะ
ตอนนี้หมอเราบอกว่าบ่ให้บ่ให้กินแบบนี้ให้กินนั้น
ค่ะ หมอให้ลดของเค็ม
ให้กินจืดๆ
นะคะ ให้กินจืดๆนะคะ
กับ กินนั้น อันน้ำปลาก็บ่ให้กินบัด
ลดน้ำปลานะคะ คุณแม่คะ เอ่อ หลังจากที่ทานตัว จี อาร์ วี ไปสี่กล่องเนี่ย นอกจากมีแรงขึ้นแล้วเนี่ย อย่างอื่นที่คุณแม่รู้สึกว่าดีขึ้นมีอะไรบ้างคะ นอนหลับดีไหมคะ
นอนหลับดีอยู่ค่ะ
นอนหลับดีนะคะ กินข้าวได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยนะคะ
ค่ะ
นะคะ การขับถ่ายเป็นยังไงบ้างคะ
ปกติ
ปกตินะคะ ได้หลายอย่างเลย
แต่กลางคืนอยากเยี่ยววันคืนละสองสามครั้ง
อ๋อ ฉี่บ่อยคืนละสองสามครั้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ นะคะ ก็อย่าทำอย่าทานน้ำเยอะนะคะ ก่อนนอนนะคะ จะได้ไม่ต้องฉี่บ่อยนะคะ
แต่ก็กินยาโรงพยาบาลก็กินน้ำแก้วนึง
อืม อ๋อ กินยาควบคู่ด้วย
ก็ ค่ะ
นะคะ คุณแม่คะ ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ คุณแม่ฝาก G Arvee กล่องเขียวๆนี่แหละค่ะ ที่คุณแม่ทานไปแล้วสี่กล่องอ่ะ ให้พี่น้องทางบ้านที่กำลังฟังคุณแม่อยู่ตอนนี้นะคะ ว่าคุณแม่ทานไปแล้วเนี่ยดียังไงบ้างนะคะ เล่าได้เลยนะคะ ฝากถึงพี่น้องทางบ้านค่ะ
ก็ดีขึ้นกันคือว่าใจก็ดีขึ้นนะนะ
อือหือ
ไปแล้วมันดีพอดีขึ้นแล้วเราอยู่ไปขาดบ่ได้กินอีก
อืม ไม่ได้กินต่อเนื่อง
คือว่า บ่ได้กินต่อเนื่องก็คือว่ากินแกงใส่ปลาแดกอย่าง
ค่ะ
บางเทื่อก็เข้มบางเทื่อเข้มก็
ค่ะ
กินแต่ตอนน้ำจับบุบสดนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เพราะนั้นมันเราคืนบ้านนี่
นะคะ ค่ะ
ไตคืนนี้พอหมอว่า
ค่ะ นะคะ ก็ขอให้คุณแม่แข็งแรง
ต้นให้รถ
แล้วก็ทานต่อไปนะคะ จะได้แข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ คุณแม่กราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะ นะคะ คุณแม่บุญมีนะคะ อายุ แปดสิบห้า ปีแล้วค่ะ ชาวจังหวัดนครพนม
จันไทย จันไทย
อ๋อ คุณแม่จันไทยนะคะ
รุนรัก
ค่ะ คุณแม่ไม่ยอมนะคะ เรียกชื่อเล่นไม่ได้นะ ต้องเรียกชื่อจริงนะคะ อายุ แปดสิบห้า ปีแล้วนะคะ คุณแม่บอกว่าหลังจากทาน G Arvee ไป สี่ กล่องนะคะ แข็งแรงขึ้นนะคะ นอนหลับสบาย การขับถ่ายปกตินะคะ ค่าไตก็ดีขึ้นนะคะ แต่ก็คือคุณแม่มีการหยุดทานไปบ้าง หลังจากที่หมด แล้วก็ยังไม่ได้สั่งซื้อมาใหม่ แต่ตอนนี้คุณแม่สั่งซื้อเพิ่มแล้ว จะได้ทานต่อเนื่องนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเสมอค่ะ วันนี้ตัวสอนเองแล้วก็คุณแม่ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ด้วยรักและหวังดี จึงนำสิ่งดีมาให้ เพราะรักและห่วงใย มอบให้